ดัดแหนบ ดีแม็ก สองพันยี่สิบสาม ตัวเตี้ย กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วค่ะ วันนี้จะมาส่งงาน Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสาม ค่ะ คันนี้ค่ะลูกค้าต้องการเข้ามาให้ช่างจัดทรงให้ใหม่ทรงข้างหลัง เพราะว่า ลูกค้าโทรมาแจ้งแล้วว่าบอกว่า อ่า ลูกค้าโทรมาถามใช่ไหม แล้วโทรมาคุยกับช่างแล้วเมื่อวานรอบนึงแล้วพอวันนี้ลูกค้าก็โทรมาอีกแต่โทรมาเครื่องต่ายแต่ก็เลยงงว่าเอ๊ะเราก็เลยถามรายละเอียดคุยไปคุยมาลูกค้าบอกว่ารถผมมาโหลดมาแล้ว แต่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 ผมไม่ถูกใจอยากให้มันเตี้ยลงกว่านี้อีก คือแบบฮะโอเค งั้นเอารถเข้ามาดูค่ะ เพราะว่าลูกค้าเขาได้คุยกับช่างไปแล้วเนาะเราก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรมากมาย พอมาถึงค่ะช่างก็ได้ดูวัดระยะ นะคะ ลูกค้าก็ส่องสั่งต้องการแบบเฮ้ยคุณลูกค้ามันเตี้ยมากเลยอะค่ะ แต่ก็คือ อืม อ่า ลูกค้าอยากได้นะคะ ช่างแบงก์ก็เลยต้องจัดค่ะ ขัดไม่ได้ แต่ว่าลูกค้าก็ต้องรับให้ได้นะ เพราะว่ามัน มัน มันเตี้ย มัน มันโหลดเยอะ ช่วงเด้งมันก็เหลือน้อย ความแข็งความกระด้างมันมีแน่นอน และยิ่งโช้คเดิมด้วยมันก็ยิ่งดีดดึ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 ดเลย ซึ่งตรงนี้ลูกค้าก็ต้องรับให้ได้นะคะ อย่างที่ช่างแจ้งไปเนาะ แล้วก็คันนี้ค่ะ ก็มาใส่แก้วเพลายันค่ะ <laughs> แต่ก็จำชื่อได้เนาะ พูดมั่วหมด แก้เพลายันใส่ลูกยางกันกระแทก แล้วก็เปลี่ยนก้อนโหลดจากสองนิ้วเป็นสามนิ้วค่ะ <laughs> กำลังนึกอยู่ เพราะว่าลูกค้ามาตั้งแต่เมื่อวานหรือไง แล้วลูกค้ามาหลายคันจ้ะ แต่ก็ต้องนั่งไล่เรียงว่าทีละคันทีละคันว่าคันนี้มีรายละเอียดอะไรยังไงค่ะ มา เราก็มาต่อออกนอกลู่นอกทางไปนานแล้ว หลังจากที่คุยอะไรเสร็จเรียบร้อย ถอดแหนบอะไรเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ยกมาเลยค่ะ ยกมาเพื่อจะมาเอาตับสามแผ่นเนี้ยค่ะ ตับหลักเนี่ย แหนบหลักเนี่ย มาขึ้นดัดค่ะ ช่างก็ทำการดัดแล้วก็วัดระยะอะไรค่ะ แล้วก็ขึ้นใหม่จ้า แต่อีกแผ่นหนึ่งเนาะ คนละแผ่น แผ่นเมื่อสักครู่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ก็ยกอีกแผ่นหนึ่งขึ้นไปดัดเลยค่ะ นี่ค่ะ ปรึ๊บแป๊บเดียวเป๊ะเวอร์ โอเค ประกอบจ้า ประกอบไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ประกอบคืนให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะยก ไปที่รถกันค่ะ เดี๋ยวขอ ช่างแวะแป๊บนึง แวะดื่มน้ำ <laughs> อากาศมันร้อนค่ะ ประกอบเสร็จทั้งสองฝั่งแล้วก็ไปค่ะ ยกจ้า มาค่ะ ดูหน้าสิหุย <laughs> มันร้อน อากาศมันร้อนเนี่ย มันก็หนักด้วยเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นชุดนี้เลย นี่เพิ่มเติมมาอีก นี่ค่ะ ต้นโหลดสาม แก้เพลายัน แล้วก็สาแลกค่ะ นี่ค่ะ รถเนี่ยมันยิ่งโหลดเตี้ย มันก็ช่วงเด้งมันก็เหลือน้อยอะนะคะ ซึ่งต่ายก็มั่นใจว่าลูกค้าน่าจะศึกษาข้อมูลมาอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ถึงจะถึงได้ที่จะมาจัดทรงใหม่มาโหลดใหม่อย่างนี้ก็แต่ว่า อย่างนั้นละค่ะ ถูกใจลูกค้าแต่บางทีมันก็ขัดใจช่างเนาะ แต่ ทรงมันสวยค่ะ แต่ว่า นั่นแหละค่ะ ตามนั้นเลยค่ะ <laughs> ทรงตับแตกกระแทกใจว่างั้นไปเนาะ รถมันยิ่งโหลดเยอะ โหลดเยอะช่วงเด้งมันก็จะยิ่งเหลือน้อยเป็นเรื่องปกติค่ะ เนาะ อันนี้ก็ ไม่ลองไม่รู้ จริงๆนะคะ ทรงมันสวย แต่ก็ตามมาด้วย นั่นแหละค่ะ ช่วงเด้งเหลือน้อย อันนี้ลูกค้าจัดทรงมาแต่ว่ามันก็สวยนะ แต่ลูกค้าบอกไม่ถูกใจต้องการใหม่ อ่ะ จัดให้ <laughs> นี่ค่ะ หลังจากเสร็จแล้วช่างนางก็นำมาดูความเรียบร้อยถือมีดมาทำไมก็ไม่รู้เนี่ย นางมาดูความเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เอาล้อขึ้นรถ แล้วก็ ล้อขึ้นรถแล้วก็ประกอบใส่ลูกยาง เอ้ย ใส่น็อต พูดผิด ใส่น็อต แล้วก็อัดบล็อกลม แต่เดี๋ยวค่อยวัดปอนด์ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมตัวส่งงานได้เนี่ย ลูกค้าเห็นทรงลูกค้าชอบมาก ลูกค้ายิ้มหน้าบานเลย แต่ตายแบบหน้า เฮ้ย มันเตี้ยมากเลยนะ สองนิ้วสอดเนี่ย โอเคค่ะ เรียบร้อยวัดปอนด์ ขอบพระคุณค่ะ ที่เข้ามาใช้บริการ มีปัญหาอะไรโทรมานะคะ ช่างพร้อมให้คำตอบเสมอ ยินดีให้คำปรึกษา ขอบคุณค่ะ